สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูนุ่นอีกแล้วนะคะลูกในรายวิชาห้องสมุดกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นักเรียนคะเมื่อคลิปที่แล้วนะคะลูกชั่วโมงที่แล้วนะคะ คุณครูนะคะก็ได้สอนเด็กๆไปในเรื่องคำในภาษาไทยคำที่มักเขียนผิดในหมวดของฉอชิงและชอช้างและเด็กๆนะคะก็ได้เขียนคำยากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะลูกสำหรับงานและภาระงานที่คุณครูได้มอบหมายงานให้นะคะคือแก้ข้อผิดกับหาความหมายของคำนั่นเองเด็กๆคะเด็กๆได้ไปทบทวนบทเรียนมาแล้วหรือยัง ถ้ายังนะคะถ้ายังถ้ามีเวลาว่างนะคะลูกอย่าลืมนะคะทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันนะคะเด็กๆวันนี้คุณครูนะคะก็ได้มีเกมสำนวนไทยน่ารู้มาฝากพวกเราให้พวกเราช่วยกันนึกช่วยกันคิดช่วยกันพิจารณานะคะว่าสำนวนต่อไปนี้นะคะคือสำนวนใดนะคะลูกโดยที่คุณครูนะคะจะมีอักษรให้นะคะลูกอักษรสระให้ไม่กี่ตัวและให้เด็กๆนะคะทายกันนะคะว่าสำนวนนี้นะคะสำนวนต่อไปนี้คือสำนวนใด พร้อมหรือยังคะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเล่นเกมได้เลยค่ะ สำนวนนี้หมายถึงผู้มีความรู้และประสบการณ์น้อยแต่สำคัญตนว่ามีความรู้มากอีกครั้งหนึ่งนะคะสำนวนนะคะที่คุณครูได้นำมาให้พวกเราได้ลองทายนั้นนะคะหมายถึงผู้มีความรู้และประสบการณ์น้อยแต่สำคัญตนว่ามีความรู้มากค่ะเด็กๆคะให้เด็กๆลองช่วยกันนึกช่วยกันคิดช่วยกันพิจารณานะคะว่าสำนวนนี้นะคะสำนวนดังกล่าวนี้ คือสำนวนใดนะคะลูกคือสำนวนใด และคุณครูนะคะก็ได้มีพยัญชนะและสระนะคะลูกคือสระไอไม้ม้วนนะคะส่วนพยัญชนะก็จะเป็นลอลิงรอเรือและบอใบไม้เด็กๆคะคุณครูจะให้เวลาพวกเรานะคะได้ลองคิดพิจารณาหนึ่งบทเพลงนะคะลูกถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆได้คำตอบหรือยังลูก ทายกันได้ไหมเอ่ย เฉลยสำนวนไทยน่ารู้ในวันนี้นะคะลูก คำตอบก็คือ จะตรงกับนักเรียนที่นักเรียนได้คิดหรือเปล่านะคะลูก คำตอบก็คือกบในกะลาครอบค่ะ กบในกะลาครอบ กบในกะลาครอบนะคะ หมายถึงผู้มีความรู้และประสบการณ์น้อย แต่สำคัญตนว่ามีความรู้มาก เด็กๆทายถูกไหมคะลูก ข้อนี้ทายถูกไหมคะ เด็กๆคะ การอ่านคืออะไรคะลูก เด็กๆบางคนนะคะ คงคิดในใจนะคะว่า การอ่านก็คือการอ่านไงคะครูนุ่น การอ่านคืออะไรใครรู้บ้าง รู้แต่ไม่สามารถอธิบายได้ใช่ไหมคะลูกเด็กๆบางคนในคิดในใจคิดแบบนี้เลยใช่ไหมคะลูก การอ่านนะคะคือทักษะหนึ่งที่มีความสำคัญมากนะคะลูก การอ่านทำให้เกิดปัญญานะคะ ความคิดที่ทำให้เกิดความสร้างสรรค์ ช่วยให้พัฒนาตนเอง และรู้จักปรับปรุงแก้ไข ปรับปรุงตนเองให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ผ่อนคลาย คลายเครียด คลายความกังวลที่เกิดจากการทำกิจกรรม การทำงานต่างๆ ดังนั้นการอ่านนะคะจึงไม่ได้เพียงแต่อ่านเป็น แต่สามารถอ่านแล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูประเภทการอ่านนะคะ ประเภทการอ่าน หนึ่ง การอ่านในใจ การอ่านในใจ เด็กๆรู้จักไหมคะ รู้จักนะคะ เด็กๆปฏิบัติตามคำสั่งได้ใช่ไหมคะลูก ปฏิบัติตามคำสั่งได้นะคะลูก สอง การอ่านออกเสียงนะคะ การอ่านออกเสียง เด็กๆรู้จักไหม รู้จักนะคะ รู้จัก เด็กๆปฏิบัติตามคำสั่งได้ไหม ปฏิบัติตามคำสั่งได้นะคะลูก ประเภทของการอ่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านในใจ หรือการอ่านออกเสียงนะคะลูก เด็กๆเจอ เด็กๆใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวเราไปดูความหมายของแต่ละประเภทของการอ่านกันบ้างนะคะลูก การอ่านในใจนะคะ การอ่านในใจก็คือการแปลความหมายของอักษรออกมาเป็นความคิด ซึ่งไม่ได้พูดออกมาเป็นเสียง และนำความคิดนั้นไปใช้ประโยชน์ อีกครั้งหนึ่งนะคะลูก การอ่านในใจนะคะก็คือการแปลความหมายของอักษรออกมาเป็นความคิด ซึ่งไม่ได้พูดออกมาเป็นเสียง แต่นำความคิดนั้นไปใช้ประโยชน์ เด็กๆคะ การอ่านในใจก็คือไม่ได้เปล่งเสียงใช่ไหมคะ ไม่ได้เปล่งเสียง ไม่ได้พูดออกมานั่นเองนะคะลูก แต่นะคะ แต่เอาความคิดหรือนำความคิดนั้นนะคะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ สำหรับการอ่านออกเสียงนะคะ การอ่านออกเสียงนะคะ เป็นการเปล่งเสียงถ้อยคำหรือเครื่องหมายต่างๆที่เขียนไว้ออกมาให้ชัดถ้อยชัดคำและให้เป็นที่เข้าใจแก่ผู้พูด อีกครั้งหนึ่งนะคะ การอ่านออกเสียงนะคะ เป็นการเปล่งเสียงถ้อยคำหรือเครื่องหมายต่างๆที่เขียนไว้ออกมาให้ชัดถ้อยชัดคำและให้เป็นที่เข้าใจแก่ผู้ฟัง เด็กๆคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะลูกจำให้ดีนะคะ การอ่านในใจก็คือเป็นการอ่านนะคะ แต่ไม่มีเสียงไม่ต้องเปล่งเสียงออกมา แต่การอ่านออกเสียงต้องเปล่งเสียงออกมานะคะ เปล่งเสียง เปล่งถ้อยคำออกมาอย่างชัดถ้อยชัดคำค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะทำความเข้าใจนะคะทำความรู้จักกับการอ่านในใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การอ่านออกเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปค่ะ เรามาทำความรู้จักนะคะ กับหลักการอ่านออกเสียงกันดีกว่าค่ะ เด็กๆคะ หลักการอ่านออกเสียงนะคะ มีอะไรบ้าง หนึ่ง อ่านให้ชัดถ้อยชัดคำ อ่านให้ชัดถ้อยชัดคำ คืออะไรคะ ก็คือการอ่านนะคะ ก็คือการอ่านให้ชัดเจน ได้ยินกันอย่างทั่วถึง ส่วนจังหวะและระดับของเสียง การออกเสียงหนัก เบา เสียงสั้น เสียงยาว เสียงต่ำหรือสูง ต้องศึกษาบทความหรือข้อความเสียก่อน ว่าควรจะทำจังหวะหรือระดับเสียงอย่างไร หลักการอ่านออกเสียงข้อที่สอง คือระบบการหายใจ ระบบการหายใจ การหายใจเข้าออกมีอิทธิพลต่อจังหวะของการอ่าน ถ้าช่วงของการหายใจเข้าจะทำให้การอ่านขาดเป็นช่วงๆ ถ้าช่วงของการหายใจออกเป็นช่วงยาว ก็จะออกเสียงได้ยาวไม่หยุดชะงัก ดังนั้นนะคะ ระบบการหายใจนะคะ จึงมีอิทธิพลมากนะคะ ต่อจังหวะของการอ่านค่ะ หลักการอ่านออกเสียงข้อที่สามค่ะ การเคลื่อนสายตา การเคลื่อนสายตาระหว่างการอ่านนะคะ ช่วงสายตาต้องมองดูหนังสือให้กว้างออกไปทางขวามือให้มากที่สุด ท้ายสายตาต้องดูคำที่บรรทัดใหม่อย่างเร็วที่สุด อีกครั้งหนึ่งนะคะ การเคลื่อนสายตาระหว่างการอ่าน ช่วงสายตาต้องมองดูหนังสือให้กว้างออกไปทางขวามือให้มากที่สุด ท้ายสายตาต้องดูคำที่บรรทัดใหม่อย่างรวดเร็วที่สุด ต่อไปค่ะ หลักการอ่านออกเสียงข้อที่สี่ค่ะ คือการเว้นวรรค การเว้นวรรคต้องพิจารณาตามเนื้อความที่อ่านว่าควรเว้นวรรคช่วงประโยคหรือเว้นระหว่างคำเชื่อม นอกจากนี้ยังต้องคำนึงถึงเนื้อหาที่เป็นเหตุเป็นผลต่อกันอีกด้วย อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการเว้นวรรคนะคะ ต้องพิจารณาตามเนื้อความที่อ่านว่าควรเว้นวรรคช่วงประโยคหรือเว้นระหว่างคำเชื่อม นอกจากนี้ยังต้องคำนึงถึงเนื้อความที่เป็นเหตุเป็นผลกันอีกด้วยค่ะ และหลักการอ่านออกเสียงข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะคะ การอ่านในที่ประชุมต้องยืนตัวตรงในท่าที่สง่า จับถือกระดาษในท่าที่พอเหมาะไม่สูงหรือต่ำจนเกินไป อีกครั้งหนึ่งนะคะ การอ่านในที่ประชุมต้องยืนตัวตรงในท่าที่สง่า จับถือกระดาษในท่าที่พอเหมาะไม่สูงหรือต่ำจนเกินไปค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนก็รู้จักนะคะ หลักการอ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ หลักการอ่านมีอะไรบ้างนะคะลูก หนึ่ง อ่านให้ชัดถ้อยชัดคำ ให้ได้ยินอย่างทั่วถึงใช่ไหมคะลูก สอง นักเรียนควรกำหนดนะคะ ระบบการหายใจให้ดีนะคะ เพราะการหายใจเข้าออกมีอิทธิพลต่อจังหวะของการอ่านมากนะคะลูก สาม ควรเคลื่อนสายตานะคะอย่างรวดเร็วนะคะ ช่วงสายตาต้องมองดูหนังสือให้กว้างนะคะลูก สี่ การเว้นวรรคนะคะ การเว้นวรรคต้องพิจารณาตามเนื้อความค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ห้า การอ่านในที่ประชุมนะคะ ต้องยืนตรงนะคะ ในท่าทีท่าทางที่สง่านะคะลูก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการอ่านนะคะลูก การอ่านมีกี่ประเภทนะคะลูก สองใช่ไหมคะที่เด็กๆเรียนในวันนี้นะคะ คือการอ่านในใจนะคะ และการอ่านออกเสียงนะคะลูก หลักการอ่านมีกี่ข้อคะ มีทั้งหมดห้าข้อใช่ไหมคะ ห้าข้อ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างจำได้ไหมคะ เมื่อสักครู่นะคะ คุณครูก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่า หนึ่ง มีอะไรบ้างคะ อ่านให้ชัดถ้อยชัดคำใช่ไหมคะ อ่านให้ชัดถ้อยชัดคำ สอง กำหนดระบบการหายใจให้ดีใช่ไหมคะ สาม เคลื่อนสายตาอย่างรวดเร็ว สี่ เว้นวรรคนะคะ ต้องพิจารณาตามเนื้อความ และ ห้า การอ่านในที่ประชุมต้องยืนตัวตรงในท่าทีที่สง่าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ดี และอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ